ครับพบกับผมอีกแล้วใน BIGBOY Casting Gamer Thailand นะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ครับ วันนี้เราก็จะมาต่อเติมบ้านกันครับ มาเอาของกันดีกว่า ของวิลลี่บ้อง ครั้งก่อนผมได้ไม่ได้อัดคลิปก็ได้ไปลงเหมืองนะครับ ได้ของมาเยอะมาก ขวานครับ เราต้องใช้ไม้ ไม้ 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 ไม้ไม่มีครับ เราจะใช้ไม้เบิร์ดเราใช้ไม้เบิร์ดทำนะ บ้านเราจะต่อเติมด้วยไม้เบิร์ดแล้วก็หิน ไม้ก็มีน้อยมาก แล้วเราไปตัดไม้ก่อนดีกว่า ตั้งที่ขุดไปก่อนสิคราฟก่อน ไปสักสองอัน ไปครับ เนี้ยเห็นสังเกตว่าผมเอานี้ไป อ่า สังเกตที่ผมเห็นเอาแมงมุมไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้หน้าบ้าน monster มันจะเข้าเหมือนเข้าไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้มีไม้ก็ตัดเลยครับ ตัดไม้กันดีกว่า ตัดแล้วเนี่ยโอ๊ยอย่าแลกอย่าแลกตัดสักหนึ่งชุดครับ ผมก็ขอตัดเวตัดตอนฉากตัดไม้ก่อนนะครับ มาก็ตัดคลิปมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัดมาถึงตอนกลางคืนแล้ว ผมได้ตัดมาถึงตอนกลางคืนแล้ว เราก็ได้ไม้มาชุดกว่าๆนะครับ ชุดเกือบสองชุดเนาะ เราก็จะมาสร้างมา ผมตัดสินใจอีกทีสร้างไม้บ้านจากไม้ไม้โอ๊กนะครับ จะสร้างมาจากไม้โอ๊กอืมครับ ผมจะสร้างบ้านจากไม้โอ๊กครับ ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนอยู่นะครับ ไม่อยากออกไปเสี่ยง แต่เราก็จะขยายบ้านตั้งแต่ตอนกลางคืนนะครับ อาหารต้องมีครับ นี้เดี๋ยวเอาไปเผา มีซอมบี้เป็นอาหารได้ เดี๋ยวเห็ด เก็บไว้ก่อนครับเห็ด โอ้โห ได้ เซตติ้ง ไม้อ่อนนะครับ ได้มาเยอะมากเลย ประตูต้องการได้ประตูเดี๋ยวค่อยขุดก็ได้ ไม้ อืม โอ้ย ผมได้ยินเสียงแกะแล้ว อยู่ไหนมันไหนแกะ นายอยู่ไหนอ่ะ เมื่อกี้ผมก็ได้ตัดมาไม้ไปเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องการแกะอย่างมากเลยอ่ะ แต่แกะมันไม่มีอ่ะ มันก็ได้ขนแกะมาสองอันแล้ว มาไม่เป็นไรหรอก เราจะมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะครับ มา ขายบ้านกัน อ้าวผมก็จะไม่สร้างตรงนี้ สร้างเป็นที่อื่นเอา โอ้โห มันไม่ควรเลยนะ เราค่อยไม่เอาก็ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขุด เรามีไม้อยู่แล้วก็ไปสร้างก่อน ผมจะสร้างบ้านนะแถวบริเวณ ไหนดี ตรงไหนดี แถวๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ดีเปล่า เจอแกะแล้วครับ ไปฆ่ามันดีกว่า แล้วเราก็มา แล้วเราก็ค่อยมาตอนเช้ากันนะครับ อยู่ไหนแกะ นะครับ แล้วก็มาสร้างเตียงนอนกันเลยครับ ครับ มาสร้างเตียงนอนกันครับ ครับ ยังไงจำไม่ได้แล้ว จำได้แล้ว จำได้แล้วครับ ซื้อเตียงนอนมา เก็บไม้ไว้ เนี่ย เราก็สามารถนอนได้แล้วนะครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ โปะ โปะไว้ เออ โปะไว้อย่างนี้ แล้วก็นอนครับ สุขสันต์วันตายนะ อืม ไม่ใช่ครับ แล้วก็จะมาสร้างบ้านกัน ไป ไปหาพื้นที่สร้างบ้านก่อนตอนนี้ ไปครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยสร้างไป ผมจะสร้างบ้านแถวนี้แหละครับ นี่แถวนี้แหละ อืม ตรงนู้นก่อน ตรงนู้นดีกว่าครับ นี่เราจะไปสร้างบ้านตรงนู้นกันนะครับ นี่ มาเริ่มกันเลย มา หนึ่ง เขาโครงบ้านก่อน ผิดผิดผิด ตอนไปสร้างตรงนู้น ตรงนู้น ประตู ประตูจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงระหว่างท็อตสองอัน ตรงนี้ดีกว่า นี่ อืม อย่างนี้ เป็นบ้านแบบ หลังใหญ่แบบไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ทางเข้าครับ ทางเข้า เล็กไปเปล่า ไม่เป็นไรครับ ขยาย มันน่าจะเล็กเกินไป น่าเป็นสองช่องแล้ว บ้านก็จะไม่หรูอะไรมาก หน้าทางเข้า อื้อหือ จะประตูสองอันในการเข้า กี่ช่องครับ นับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง เอ้ย เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ติดต้นไม้อีก ไปซีต้นไม้เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ทีหลัง เท่ากันไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เป็น เจ็ดคูณสิบสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ บ้านแบบเจ็ดคูณสิบสี่ ใหญ่เกินไปไหมเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นหลุม creeper อีกแล้วค่อย ค่อยมากบ ได้ยัง อีกบล็อกหนึ่งเปล่า ใช่ครับ ใช่ มันอะไรกูเลยไหมเนี่ย สร้างบ้านไม่ได้มาตรฐานเลย มาชุดหนึ่งได้หมดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวบ้านเราใหญ่เกิน ใหญ่เกินไปไหมเนี่ย โอ้โห นี่มันบ้านหรืออะไรเนี่ย เราก็ต้องหากระจกด้วยนะครับวันนี้ มัวแล้วครับ มัวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อน เราไปเผากระจกไว้รอไว้ก่อนก็ได้ ก็ทรายมีไหมเนี่ย ทราย ทรายก็ไม่ได้ขุดมาอีก เดี๋ยวค่อยเผาแล้วกัน อันนี้เราไปสร้างล่างกันก่อน โอ้บนนั้นน่าสร้างบ้านมากเลยอะ แต่เราไม่สร้าง เราสร้างตรงนี้ หลังใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ย ครับ อันนี้ก็วางขึ้นไปอีกสองช่อง หนึ่ง สอง สามครับ อื้อหือ ไม่จะกระโดดทำไมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม โอ้ย อีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง โอ้ย หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย อนุสรณ์อะไรเนี่ย นี่ครับ เราก็ไว้อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม นี่ก็จะเป็นประตูครับ สอง หลังคาละ หลังคา ปิดไว้เลยครับ ปิดไว้เลย บ้านไม่ได้มาตรฐานจริงๆครับ อันนี้ โอ้โห มั่งแหลก ตอนนี้ยอมรับว่าแหลกนะครับ อะไร อืม ครับ สร้างโครงไว้ก่อนมา ตรงนี้ได้แล้ว เราก็นับมาอีกกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สามช่องครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ก็ต้องตรงนี้ หนึ่งตรงนี้ มา สร้างต่อ หนึ่ง สอง สาม ครับ ก็หนึ่ง สอง จะเป็นตรง ตรงโค้งๆเอาไงดี ต้องต้องเป็นอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง นี่นะครับ <coughs> มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ บ้านเรา หนึ่ง สอง สามครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ครับ สอง สาม ตรงนี้ ก็ อือหือ ตัดคลิปตอนสร้างโครงก่อนแป๊บนึง ผมขอตัดคลิปนะครับ มาครับ ผมก็ได้สร้างโครงบ้านเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้สร้างโครงบ้านเสร็จแล้ว เราก็จะมาจบคลิปด้วยการนอนบน เราเราจบคลิปด้วยการนอนบนเตียงนะครับ ครับ โอ้ย นอนดิ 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 ครับ เราจะจบคลิปการนอนบนเตียงนะครับ อ่า ต้องนอนนะ ต้องนอนนะ ท่าน โอ้โห ไม่ ไม่ได้ว่ะ อันนี้กัน นอนครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย